สวัสดีนะยามเช้านะ บรรดาญาติธรรม แม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน นะเช้านี้ท่านประธานจ๋อ นอนนอกบ้านอีกแล้วคุณโยมนะ ลูกใครเว้ยดูนอนดู <laughs> หนาวไหมลูกโอ้ยอ้วนเอ้ย <laughs> ลูกชายนอนแล้วนะโยมนะ อ้วนของเรา <laughs> นะเจริญพรบรรดาญาติโยม โอ้ยหนูนอนตรงนี้เหรอลูก อ้วน ทำไมไม่ไปนอนข้างบน ฮะทำไมไม่นอนในบ้านนะลูก อืม หนาวไหม อืม เมื่อคืนก็เอาเข้านอนในบ้านไม่ได้ <laughs> คุณโยมนะเขาไม่ยอมนอน อ้วนเอ้ย โอ้ยยุงยุงยุงมาแล้วเสร็จน่ะ จับกินเลยอ่ะเป็นไงล่ะเออ เจอยุงเจออ้วนจับกินเลยอ่ะ โอ้ย แล้วทำไมหนูไม่นอนในบ้านดีๆล่ะครับหืม อ้วนเอ้ย โอ้ยเอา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 อย่าไปเล่นกระเจียวมาลูก อืม อ้วนกูเอ้ย แล้วทำไมไม่ไปนอนข้างในดีๆอะลูกเอ้ยหนูนี่ก็เนาะ อืม หนูมานอนอย่างเงี้ย ยุงก็กัด เดี๋ยวก็หนาวหรอกเดี๋ยวก็ไม่สบาย แต่ช่วงนี้อากาศกำลังดีนะคุณโยมนะส่งน้ำได้สบายก็คือ อากาศหนาวหายไปแล้ว เอ้ยอ้วนกูนอนดู นะ <laughs> ลูกนอนคุณโยม เฮ้ย ไหนยุงกัดอะลูก หืม <laughs> โอ้ยอ้วนกูเอ้ยอ้วนกูเอ้ย เอออ่ะนอนนอนมันเด็กเลย เฮ้ย อืม ไข่ตกร่องแล้วลูกเอ้ย <laughs> มันไม่มียุงลูกมันไม่มียุงแล้วพ่อมองให้อยู่ แล้วในบ้านดีๆหนูไม่นอนไง แล้วหนูมานอนอย่างเงี้ย อืม เมื่อคืนพ่อมาเอานอนทั้งสองสามรอบ หนูคนนี้ขึ้นหลังคาบ้างหนูก็ลงข้างล่างบ้าง แล้วเป็นไงอะ มานอนอย่างเงี้ย เอ้ยหนูไม่รักตัวเองแล้วใครจะรักหนูลูกเอ้ย แม่แม่ เอฟ ซี ก็เป็นห่วงนะลูกนะ อืมอ้วนกู นอนหลับโยมเอ้ย ไข่ก็ตกล่อง <laughs> นะ ลูกก็ นอนหลับสบายคุณโยม นะ ตื่นมาเช้านี้ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เงินทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกท่านนะ สาธุอ้วนนอนแล้ว นะ <laughs> นอนขดเป็น เป็นเป็นปลากระป๋องเลยโยมนะนอนขดอุดๆนะ โอ้ยอ้วนเอ้ย ก็มา ให้ญาติโยมชมนะว่าตอนเช้าลูกนอนยังไงคุณโยม ไม่กวนลูกเนาะเดี๋ยวสายๆเนี่ยยุงมีนะโยมนะเนี่ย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  ยุงมี นะก็เปิดอันนี้อยู่คุณโยมไล่ยุงแต่มันก็ไล่ได้แค่บางส่วนคุณโยม ก็ยังมียุงอยู่นะ แต่มันมีไม่เยอะนะ ลูกก็ไม่ยอมไปนอนข้างในอ่ะดื้อ ทีนี้ ในส่วนของร่างกายอ่ะยุงก็กัดไม่ค่อยได้นอกจากหน้าคุณโยม นะกับไข่นะพอไข่ก็จะขนน้อยนิดนึง ลูกไข่ลูกโยมเอ้ยโอ้โจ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  <coughs> นะ ไปตบยุงในไข่ตัวเองเดี๋ยวก็จุกหรอกอ้วนเอ้ย เอ้ยอ่ะให้ลูกนอนนะคุณโยมนะนะสาธุ ขอให้เช้านี้จงเป็นเช้าที่ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกคนทุกท่าน เจริญพร นอนสลา หลับตาอายสิกล่อม <laughs> ติ่งลิงติงลิงติงลิงติงโอ้ยยุงกัดไข่ยุงกัดไข่ไอ้อ้วนเอ้ยแต่ที่จะนอนดีๆอืม นะเจริญพรญาติโยมนะนะนะธรรมทานจอนอนนอกบ้านคุณโยมวันนี้ เห็นแล้วก็เหนื่อยอืมอืมแล้วยุงก็กัดไข่เขานี่นะ กัดไข่โอ้ยอ้วน <laughs> อืม อืม อ้วนเอ้ยเอ้าเยี่ยวอีกเออ มันนอนเยี่ยวได้ยังไงลูกเอ้ยเองนี่ อืม หืม อ้วนอ้วน นอนลูกนอนนอนนอน เอาจะไปกินเยี่ยวตัวเองได้ยังไงลูก เออ <laughs> เฮ้ยอ้วนไอ้อ้วน เออ จะไปกินเยี่ยวตัวเองทำไมอะครับ หืม อ้วนกูเว้ยอ้วนกูเว้ย นะ